ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หนัง Mission Impossible ภาคใหม่เข้านะครับ ผมก็เลยแหวกแนวซะหน่อย ถือซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษให้กับนักแสดงที่ผมชื่นชอบก็แล้วกันครับ กับทอมครูซนักวิ่งที่แสดงหนังได้นิดหน่อย ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้และอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ทอมครูซชื่อนี้คงไม่มีใครบนโลกใบนี้หรอกครับที่ไม่รู้จักกับพระเอกหนังเรื่อง Mission Impossible ที่หลายคนนั้นยังไม่รู้ว่าชีวิตในวัยเด็กของเขานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทอมครูซเกิดในวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 1962 เมื่อกว่า 60 ปีที่แล้วเลยครับ ในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร โดยที่มีแม่นั้นทำอาชีพเป็นครูสอนพิเศษ และมีพ่อเป็นวิศวกร สมัยที่ครูซนั้นยังเด็กครับ เขามักจะโดนพ่อตีเป็นประจำ เขาบอกว่าพ่อของเขานั้นไม่ค่อยจะใส่ใจเขาเท่าไหร่เลย และมักจะชอบใช้ความรุนแรงกับเขาเป็นประจำ และในตอนที่ครูซนั้นอายุ 12 พ่อกับแม่ของเขานั้นก็ได้แยกทางกันครับ โดยที่เขาได้มาอยู่กับแม่ ซึ่งสมัยนั้นแม่ของเขาก็ต้องทำงานมากถึง 4 งานในวันเดียว เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว มีเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้ครับ ว่าในสมัยเด็กของครูซนั้น เขามีปัญหาในการอ่านหนังสือเป็นอย่างมากครับ ที่เกิดจากอาการดิสเล็กเซีย ซึ่งเป็นภาวะในการเรียนรู้บกพร่อง ซึ่งสิ่งนี้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ของครูซเป็นอย่างมากครับ โดยเพื่อนๆของเขามักจะหัวเราะเยาะเขาเสมอ เวลาที่เขาอ่านหนังสือแล้วติดๆขัดๆ ประกอบกับการที่เขาต้องย้ายโรงเรียนทั้งหมด 15 ครั้งใน 14 ปีกว่าจะจบมัธยมทำให้ผลการเรียนของเขานั้นค่อนข้างจะตกต่ำเป็นอย่างมากเลยครับ แต่ในด้านของการแสดงนั้น เขากลับเริ่มฉายแววตั้งแต่ยังเด็ก ก่อนจะไปกันที่เรื่องต่อไป ทอมครูซนั้นดูจะเป็นนักวิ่งมากกว่านักแสดงจะด้วยซ้ำครับ ทอมครูซนั้นเขาเคยเปิดเผยว่าเขาสามารถวิ่งได้เร็วมากที่สุดคือ 27.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าวัดจากความเร็วที่เขาเคยทำได้ไว้กับอีธานฮันใน Mission Impossible คือ 24.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยค่าสถิติที่ตัวเขาวิ่งเร็วที่สุดนั้นเกิดขึ้นใน Mission Impossible 3 ครับ ช่วงท้ายเรื่องเลย และภาคนี้ยังเป็นภาคที่ตัวเขาวิ่งมากที่สุดเหนือทุกภาค ซึ่งวิ่งไปมากถึง 3,212 ก้าว ถ้าใครยังไม่รู้ว่าวิ่งเร็วแบบระดับทอมครูซนี่เร็วขนาดไหน ผมก็จะลองเปรียบเทียบกับนักบอลอย่างคริสเตียโนโรนัลโด คนนี้นั้นสามารถวิ่งได้เร็วถึง 33.95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ติดเรื่องอายุทอมครูซก็น่าจะวิ่งเร็วเกือบเท่าๆนักกีฬามืออาชีพเลยครับ กลับมาที่เรื่องตอนที่เขาเรียนกันครับ จริงๆแล้ว สมัยที่เขาเรียนมัธยมปลาย เขาเคยมีโอกาสสมัครเล่นละครของโรงเรียน และได้รับบทตัวเอก ถึงแม้ตอนนั้น เขาจะยังมีอาการดิสเล็กเซีย ซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดว่า นี่จะส่งผลต่อการแสดงของเขาแน่ แต่แล้วทุกคนรวมทั้งตัวเขากลับต้องประหลาดใจเป็นอย่างมากครับ เมื่อเขาอยู่บนเวทีอาจจะเป็นเพราะการอ่านสคริปต์นั้นเป็นสิ่งที่เขาชอบ เขาจึงมุ่งมั่นและอยากทำมันอย่างไม่ย่อท้อเลยทำให้เขาแสดงออกมาได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งเขาเล่าว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขารัก และชอบนั้นก็คือการแสดงถึงขนาดกลับมาบอกกับแม่ว่าเขาต้องเป็นนักแสดงให้ได้ในอนาคตเลย หลังจากที่ครูซครับตัดสินใจไม่เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย เขาจึงไปสมัครงานเป็นพนักงานร้านอาหารในนิวยอร์กทำงานทุกอย่างตั้งแต่ล้างชามไปจนถึงลูกมือพ่อครัว เพื่อแบ่งเบาภาระของแม่ที่ต้องทำงานคนเดียวในการเลี้ยงดูเขาและน้องสาวอีก 3 คน โดยระหว่างนั้นเขาก็หางานแสดงไปด้วย เพราะเขาเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่เขารัก เขาเลยทำมาโดยตลอด และแล้วในปี 1981 จุดเริ่มต้นทางด้านการแสดงของเขาก็ได้เริ่มต้นอย่างจริงจัง เมื่อครูซนั้นได้พบกับ Creative Artist Agency คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ช่วยและผู้นำเขาเข้ามาสู่วงการการแสดง โดยหนังเรื่องแรกที่เขาเล่นก็คือ Endless Love แล้วก็ได้รับบทเล็กๆในหนังเรื่องนี้ครับ หลังจากนั้นเขาก็แสดงภาพยนตร์เรื่องอื่นอีก แต่ก็ยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากนัก แต่ความพยายามไม่เคยทรยศใคร หนังที่เริ่มทำให้เขาเป็นที่รู้จักก็คือ Top Gun ในปี 1986 โดยหนังเรื่องนี้นั้นไม่เพียงแต่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ ผู้สร้างนั้นก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้กันครับ เพราะหนังนั้นทำรายได้มากกว่า 11,000 ล้านบาท เทียบกับทุนสร้างเพียงแค่ 500 ล้านบาท ถือว่าโคตรของโคตรจะคุ้มเลยครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพยนตร์ที่ทำให้เขาดังคับฟ้า และเป็นที่รู้จักในระดับโลกก็คือเรื่อง Mission Impossible ซึ่งเริ่มภาคแรกในปี 1996 และนับจนถึงวันนี้กว่า 27 ปี มีทั้งหมด 7 ภาคแล้วครับ โดยภาพยนตร์ชุด Mission Impossible นั้นกวาดรายได้ไปมากกว่า 100,000 ล้านบาททั่วโลกเลยครับ ชีวิตนอกจอเขาก็ถือว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันครับ เพราะทอม ครูซนั้นถือเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ ครั้งหนึ่งในปี 1996 นั้น เขาพบผู้หญิงที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จึงช่วยพาเธอไปที่โรงพยาบาล โดยเมื่อไปถึงห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแล้ว ผู้หญิงคนนี้กลับไม่มีประกัน ครูซจึงต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เธอกว่า 300,000 บาท นอกจากนั้นแล้ว เขาก็ยังเคยบริจาคเงินมากกว่า 100 ล้านบาทให้ The Church of Scientology ซึ่งเป็นองค์กรที่ช่วยเหลือคนที่มีอาการดิสเล็กเซีย เพราะที่นี่นั้นเคยรักษาให้เขาหายจากอาการดังกล่าวได้ด้วยครับ ใครจะคิดแหละครับ จากเด็กที่มีภาวะบกพร่องในการอ่าน จนมีปัญหาในการเรียน และต่อมาก็ไม่ได้เรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย เพราะต้องออกมาทำงานเพื่อหาเงินช่วยแม่เลี้ยงดูครอบครัว ใครจะไปคิดว่าวันนี้เขาจะกลายมาเป็นหนึ่งในนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของโลก ด้วยทรัพย์สินมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท ครั้งหนึ่ง เขาเคยบอกว่า ถ้าเขาจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่ทำมันแค่ครึ่งๆกลางๆ แต่เขาจะทำมันเกินร้อย และทำให้มันสุดความสามารถถ้านั่นคือสิ่งที่เขารักจริงๆ แถมให้อีกสักนิดก็แล้วกันครับ หนังส่วนใหญ่ของทอมครูซนั้น มักจะมีฉากวิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ หรือเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลยครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ภาพยนตร์ที่มีฉากที่เขาต้องวิ่ง มักจะประสบความสำเร็จมากกว่าหนังที่เขาไม่มีฉากวิ่ง นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่เขาต้องวิ่งในหนังทุกเรื่องก็เป็นได้ครับ ทุกคนคิดยังไงครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลย ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้หรือสไตล์นี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ